สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันนี้วันลอยกระทงนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลโบวี่นะคะซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โชว์รูมซูซูกิบางบัวทองค่ะ มาดูรถให้กับลูกค้านะคะ ที่กำลังจะส่งมอบนะคะ ว่ามีแต่งอะไรกันบ้างเนาะวันนี้เราจะพาไปดูรถเผื่อว่าอ่าลูกค้ามาดูรายนี้นะคะโบวี่ก็จะได้แนะนำนะคะว่ามีแต่งอะไรไปบ้างแล้วเนาะอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะมีแต่งอะไรบ้างแล้วก็อัปเดตอุปกรณ์ให้ลูกค้าไปในตัวนะคะ เพราะว่าเราขายกันแบบจริงใจแล้วก็ขายกันแบบให้เห็นเลยว่าไลฟ์สดนี้เลยอยู่ในไลฟ์สดนี้เลยเนาะ ไปเลยค่ะกับกล้องเลยค่ะ กับกล้องก่อน อ่าสำหรับ วันนี้นะคะโบวี่ก็จะพามาที่สำนักงานแต่งรถของซูซูกิบางบัวทองนะคะ ว่ามีแต่งแบบไหนเนาะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถ suzukiswift นะคะของลูกค้าโบวี่เอง ซึ่งคันนี้ค่ะก็ลูกค้าก็จะรับรถในวันที่ สิบสอง นะคะ ก็จะมีชุดแต่งนะคะ บี บี ที วี สอง นะคะ ชุดแต่ง บี บี ที วี สอง เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นชุดแต่งที่มีคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อแล้วก็จะมีลิ้นหน้าตัวนี้นะคะ ยื่นออกมานะคะ เพิ่มทำให้รถเนี่ยมันดูสวยขึ้นแล้วก็ดุมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นสีดำด้านเนาะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเบาะเอ่อเปลี่ยนล้อด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ยินกดหนึ่งมาให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเพลงดังนิดนึงแต่ถ้าได้ยินเสียงแล้ว กดสองให้หน่อยค่ะใครได้ยินเสียงกดสองให้หน่อยนะคะ หรือถ้าไม่ได้ยินก็กดหนึ่งให้หน่อยค่ะสำหรับล้อตัวนี้นะคะ เป็นล้อกระทะฝาครอบนะ ลูกค้าก็จะ turn ค่ะ เอาตัวนี้นะคะ ไป turn แล้วก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบสิบห้าขอบสิบห้าตัวนี้สามารถเลือกลายได้ว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีชุดแต่งแล้วก็จะมีสติกเกอร์ แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดหน้าจอให้ลูกค้าดูนะคะ ขอหมุนรอบรถนิดนึง นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทเนาะลูกค้าถามว่ากุญแจเป็นแบบไหนนี่นะคะ กุญแจก็จะเป็นรีโมทเลยแบบนี้ สามารถถอดมาได้นะคะ เปลี่ยนถ่านได้เนาะก็คือแกะตรงนี้ออกมานะคะเนี่ยค่ะเนี่ย แกะตรงนี้ออกมาก็สามารถเปลี่ยนถ่านได้ อายุการใช้งานเนี่ยก็อยู่ประมาณอ่าสามสี่ปีนะคะ หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าเราใช้บ่อยไหม แต่ถ้าถ่านหมดเราสามารถเปลี่ยนได้ก็หนึ่งก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ด้วยนะเผื่อลูกค้ามาดูไลฟ์สดอ่าหลังจากนี้ลูกค้าก็จะได้เห็นนะคะว่ารถของท่านเนี่ยแต่งถึงขั้นตอนไหนแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะติดเปลี่ยนจอมาให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะก็จะเป็นจอ Android นะคะสามารถอ่า เชื่อมต่อนะคะอ่ามีบลูทูธด้วยเนาะแล้วก็จะสามารถมีฟังเพลงนะคะแล้วก็ มีกล้องถอยหลังนะคะอันนี้กล้องหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคนดูสองคนทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดหัวใจหรือว่ากดสติกเกอร์มาให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะในการอ่ามาไลฟ์ให้ดู <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันไม่ได้มาไลฟ์นานแต่ก็จะออกมาไลฟ์บ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเพื่อน กลับกล้องหน่อย กลับกล้องคุยกับเพื่อนหน่อย สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะเอ้ยอีกแล้ว ไม่ใช่ก็วันนี้ค่ะ มาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูลูกค้าถามว่ารถอะแต่งถึงไหนแล้วทีนี้เราก็เลยบอกอ๋อใส่ชุดแต่งแล้วนะแล้วก็ติดเปลี่ยนจอติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากดูรุ่นไหนก็ถามได้เลยนะมีหลายรุ่นเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ คุณเพื่อนมีรถหรือยังถ้ายังไม่มีก็เอามาออกได้นะ ยังมีหลายรุ่นเลย อยากให้ดูสวัสดีค่ะน้องแม่หญิงยาย่า อ่า คันนี้นะคะใช้เงินออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ หกพันสองร้อย เท่านั้นเองนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย จ้าตัวนี้ หนึ่งพัน ซีซี Swift จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย Swift ก็จะเป็นเครื่องสี่สูบเซริโอจะเป็นเครื่องสามสูบนะตัวนี้จะหกสิบแปดแรงม้าแต่ถ้า Swift จะเป็นแปดสิบสามแรงม้าจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายหรือว่ากดหัวใจกดกดอะไรมาก็ได้ค่ะหรือว่าอยากจะดูรุ่นไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้เดี๋ยวกลับรถเอ้ยกลับกล้องให้ดูนะคะ ตื่นเต้นคนดูเยอะอ่ะไม่ได้มาไลฟ์นานตื่นเต้นจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปวันลอยกระทงไปลอยที่ไหนกันคะ เนาะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ เสียงมันดังอ่ะ เสียงเพลงมันดังก็เลยแบบต้องแบบตะโกนคุยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มา นี่ค่ะเราเดี๋ยวพาไปดูคันแต่งดีกว่าเผื่อแบบอยากได้แบบไหนจะได้ มีเป็นตัวอย่างไว้เผื่อในอนาคตไม่ซื้อวันนี้ก็ไม่เป็นไร ซื้อรอบหน้าก็ได้นี่สำหรับรุ่นนี้นะก็จะเป็น Swift จี แอล ค่ะเปลี่ยนล้อแม็กคันนี้นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆ นี่ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะแล้วก็ใส่แม็กนะคะเป็นแม็กสีทองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นๆอีก อ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นอ่าแต่งเป็นชุดแต่ง Sport Japan ค่ะ ทำอะไรอะคะ ทำอะไรคะ นั่งเล่น คุยกันหน่อย ไลฟ์สดอยู่สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมเซริโอมีกระปุกหรือแครี่ไหมครับขอดูภายในหน่อยได้เลยค่ะสวัสดีหน่อยค่ะทักทายหน่อยค่ะ
ไม่เอาเขินไป
เอาเร็วๆนิดนึง
ไม่ไม่ได้เป็นเซลล์เขิน
ก็ซูซูกิเกียร์กระปุกใช่ไหมคะมีค่ะ แต่แครี่แครี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในรถเดี๋ยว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 กลับกล้องนิดนึงนะคะ นี่ค่ะคันนี้ค่ะซูซูกิแครี่ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ นี่ภายในนะคะตัวนี้เบาะปรับสไลด์ได้นะคะไปสไลด์ตรงนู้นได้เลยแล้วก็มีวิทยุมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยจะไม่ติดซุ้มตรงนี้ค่ะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะความยาวตัวนี้นะคะก็ประมาณสองเมตรสี่นะคะกว้าง กว้างน่าจะอยู่ประมาณเมตรหกค่ะ แล้วก็จะไม่ติดซุ้มด้วยนะคะเวลาขนของหรือว่าอ่าบรรทุกอะไรเนี่ยก็จะไม่ติดด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะเสริมแนบมาให้แล้วนะคะอ่าลูกค้ารองรับน้ำหนักได้หนึ่งตันเลยค่ะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูเบาะนะคะว่ามันปรับสไลด์ยังไงจะได้ เห็นภาพด้วยเนาะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะสองดอกมีให้สองดอกแบบนี้เลย นะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวนี้แล้วก็จะมีระบบ เอ บี เอส ด้วยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็สามารถปรับได้ เดี๋ยวมันต้องใช้สองมือในการปรับ อาจจะไม่ถนัดอะค่ะเนี่ยค่ะมันจะปรับได้ตรงนี้แล้วก็เอนเบาะลงมาแล้วก็สไลด์เบาะได้เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดอ่า กดอะไรมาก็ได้นะคะสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้นะสวัสดีน้องน้องอิงหรือเปล่าเดี๋ยวดูไลฟ์พี่อยู่ ใครโทรมาเอ่ย เดี๋ยวขอรับสายก่อนนะคะ